สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องเจี๊ยบมาผ่อนคลาย มาหาเพื่อนๆ เพื่อนของเจี๊ยบก็เป็นโต้งกันทั้งนั้นเลย หนึ่ง สอง สามโต้ง รวมทั้งเจี๊ยบด้วย เราคิดว่าเขาดุ เจอไก่แล้วเขาจะตีกันอะไรเงี้ย ไม่เลยค่ะ เขาแบบสามัคคีกันมาก เขาสามารถเล่นด้วยกันได้ เขาสามารถไปด้วยกันได้ แล้ววันเนี้ย พอเราได้พามาผ่อนคลายเนี่ย แม้แต่กับพี่ตาล พี่สายบัว เขาก็อยู่กันได้ ก็อยู่กันได้ วันนี้เขาไม่ทะเลาะใครเลย พี่ๆ กลุ่มนี้ก็คือ พี่ไก่กลุ่มนี้เป็นคอกเดียวกัน เป็นเล้าเดียวกัน แม่เดียวกันกับเจี๊ยบ แต่ว่าตัวอื่นๆ คือแม่เขาฟัก แต่เจี๊ยบอะฟักไม่ออก เจี๊ยบเป็นฟองเดียวที่เหลือ พอเหลือปุ๊บ คือคนอื่นเขาแข็งแรงแล้วแม่เขาก็พาลงจากรัง ก็จะเหลือเจ้าเจี๊ยบที่แม่เขาทิ้งไข่ไว้ฟองหนึ่ง ก็เป็นหน้าที่ แม่ก็เลยต้องเอาเจี๊ยบอะนึกว่าจะเอาไปเจียวกินซะ แต่เอาไปโยนไว้ในถังข้าวสารแล้วก็ลืมไป 5 วันต่อมา เจี๊ยบออกมาเป็นตัวเล็กๆ แม่ก็เอากลับไปให้แม่ไก่ ปรากฏว่าแม่ไก่ไม่รับ ไม่ยอม แม่ไก่ไม่ยอม ไม่ยอมรับเจี๊ยบ แม่ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาเจี๊ยบเนี่ย มาฟูมฟักเอง ตั้งแต่เล็กจนโต ก็ฟูมฟักเขาจนโตนะคะ เป็นเพราะเราเลี้ยงไม่ดีไหม หรือเลี้ยงดีเกินไป เลยทำให้เจี๊ยบแบบนิสัยแบบเพี้ยนไปเลย ที่เขามีสำนวนว่าอะไรนะ มีคนถือหางอะไรนี้หรือเปล่า เจี๊ยบก็เลยแบบได้ใจ วันนี้ดีจังอะ่ะ ไม่ทะเลาะกันเลย เป็นเรื่องที่ดี เป็นนิมิตที่ดีเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ตาลมาเขาก็ไม่ทำอะไร ปกติจะไล่ พี่ตาลมาก็ไม่ไล่ โอ้ สุดยอด แม่ดีใจที่สุดเลยเจี๊ยบเอ้ย เข้ากับเพื่อนให้ได้นะลูกนะ สุดยอด วันนี้แม่ดีใจ ลูกชายเข้ากับเพื่อนได้ <laughs>